ที่บอกว่าคนเราปล่อยวางไม่ได้นั่นก็เพราะว่าอุปสรรคของการปล่อยวางนะมันต้องใช้ปัญญาไงลูก
ครับ
พอเราปราศจากปัญญาทำท่าจะปล่อยวางก็ปล่อยไม่เป็น พอปล่อยไม่เป็นก็เข็นใจปล่อยเป็นก็เย็นใจแล้วทำยังไงถึงจะปล่อยวางได้วิธีการก็คือหนึ่งให้เตือนตัวเองว่าชีวิตของเรานั้นมันสั้นเหลือเกินเรื่องไหนก็ตามที่มันไม่จำเป็นอย่าเอาเวลาไปเสียด้วยเหมือนกับมาร์คทเวน
ครับ ครับ
ได้บอกว่าชีวิตเรานั้นสั้นเหลือเกิน ไม่มีเวลามากพอที่จะโกรธเกลียดชิงชังอิจฉาพยาบาท มีเวลาเพียงเพื่อที่จะรักเท่านั้นและขนาดมีเวลาเพื่อที่จะรักเวลานั้นก็ยังไม่พอด้วยซ้ำไป
ครับ
คิดอย่างนี้สิว่าชีวิตเราแสนสั้นฉะนั้นเรื่องไหนไม่จำเป็นตัดออกจากชีวิตไปคนไหนไม่จำเป็นตัดออกจากชีวิตไปนี่วิธีที่หนึ่ง
ครับ
และวิธีที่สองเรื่องไหนเป็นเหตุสุดวิสัยที่เราควบคุมไม่ได้เลยเช่นคนจะด่าเราจะรักเราจะชมเราจะวิจารณ์เราหรือเรื่องเกิดแก่เจ็บตายเป็นเหตุสุดวิสัยของชีวิตจริงๆเรื่องอย่างนี้ก็ต้องปล่อยวางไปยึดติดถือมั่นไว้ก็แก้ไขอะไรไม่ได้เลยพูดสั้นๆว่าวิธีการปล่อยวางนั้นหนึ่งเตือนตัวเองว่าชีวิตมันสั้นเรื่องไหนไม่สำคัญคนไหนไม่สำคัญตัดทิ้งไป
ครับ
และสองเหตุสุดวิสัยจงอย่าแบกยอมรับความจริงแล้วก็ปล่อยมันไปเตือนจิตสะกิดใจตัวเองเอาไว้ว่าสุดมือสอยก็ปล่อยมันไป
ครับ